ค่ะอยู่กับช่องตัวเล็ก Channel นะคะทุกคน
นั่นจะกินมาเด้อ
เมื่อนี้ก็เป็นการไลฟ์สดครั้งที่ 2 นะคะแต่พิเศษนะคะพิเศษคือ
นั่งอยู่อะไรนั่งไปใส่มาใส่ มันได้ของคุณอ่ะมันบ่ตีเงินเนาะ
มี อัน
คุณอยู่ในบ้านอะจี้เขากิน
ขึ้นอย่างก่อนลำเรื่องนะคะ สวัสดีน้องระดาค่ะเวิร์งแต่งตัวค่ะ
ไม่ยังอ่ะ
ออกฉากแรกพี่น้องเลยออกฉากแรกนะคะ
บ่
ตื่นเต้นวะค่ะ
มื้อนี้
โอ้ยก็เป็นสบายแท้
เธอแรก
สั่นเลย
จะบอกเลยนะคะ
สั่นแห้ง
พี่น้อง
ว่าไลฟ์สด
อีหลีตอนนี้หนาว
อันนี้มันเป็นวันที่ 2 ใช่ไหมที่เราไลฟ์สด
รอบต่อไปเป็นวันศุกร์เสาร์
ใช่
และวันนี้เป็นแบบพิเศษของพิเศษพีคของพีคคือว่าเซอร์ไพรส์
นะคะถ้าจำว่าผิดน่าจะเป็นวันที่ 15 แล้วก็
พี่ทุกอย่าง
แมน
16 นะคะเป็นไลฟ์สดครั้งที่3
พี่ตั้งแต่ศิลปินรับเชิญ
แมน
ของพวกเรานะคะเราจะ
พี่ตั้งแต่การแสดง
แมน
ไลฟ์สด
ทุกอย่างให้พี่น้องมื้อนี้
ทุกอาทิตย์นะคะแล้วแต่พี่น้องจะเมตตากรุณานะคะให้กำลังใจพวกเรา
ที่ไหนจะมันจะมุนบมุนนะคะทุกคนคือ พีคของพีคมากๆนะคะ
พี่ของพี่นะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆคือ
นะคะขอบคุณทุก ยอดการโอนจองตั๋วนะคะการซื้อตั๋ว
ทุกวันไม่ลม ไลฟ์สด 2 วันทั้งหนาวทั้งลมนะคะ
แมน
บางคนซื้อไม่ทัน
แมนนะคะ อันมือเขาบ่ไหลบ่ล่มแต่ว่า
นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดขาย
บ่ลม บ่ลมแล้วก็บ่หนาวพร้อม
แมนแต่ว่ามือเขาอันไหลโซนนี่บอกทั้งลมทั้งหนาวนะคะพี่น้องค่ะ
ตั๋ววันที่ 10 นะคะจะเปิดขายตั๋วอีกรอบวันที่ 10 ถึงวันที่
อันนี้คือระดาการเตรียมตัวนะคะ
14
ออก
เตรียมตัว
นะคะ
ฉากแรกนะคะ
ออกฉากแรกนะคะ
10ถึง
ต้องรอบอกพี่น้องบอกนะคะว่า
14ถ้าถึงวันที่
แมน
ได้เป็นหยัง
14เราจะปิดการจองตั๋วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดอยาก
แมนค่ะ ต้องรอติดตามนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ให้น้องระดาไปเตรียมตัวนะคะ
ติดตามรอบต่อไปไม่อยากพลาด
โอเคค่ะ คุณพ่อสาธิตก็มาด้วยพี่น้อง
รอบที่ 3 นะคะก็วันที่ 10 วันที่ 11 นี้นะคะ
อันนี้นะคะเป็นคุณพ่อสาธิตนะคะ
รอจองตั๋ว
อันนี้เป็นคุณพ่อสาธิตนะคะ
รอจองตั๋วได้เลยนะคะโอเค
นึกว่าต้องกิฟนะคะ
ช่วงนี้นะคะมีอะไรพิเศษมาฝากพี่น้องแฟนเพลง
เมื่อนี้แบบหลายคนพี่น้องหลายคนมากนะคะ มีพี่ใบปอรัตยามาด้วยนะ
เป็นลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นฝากตอนพี่ตอนน้องในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ
คะ พี่ใบปอนะคะทุกคน สิพาไทยแอบแอบไทยแอบแอบไทย นี่นะคะ
วันนี้ถือว่าดีใจค่ะน้องน่ารักมากนะคะน้องใบปอรัตยานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงว่าน้องนี่บ่โด่งดังได้พี่น้องสมัยตะกี้ก็เป็นหมอลำซิ่ง
ค่ะ
มาที่นี่ก็ ไปทับน้ำรถแห่ลำซิ่งก็ไปรถแห่ก็ไปรับงานทั่วราชอาณาจักรและบัดนี้ป้าด
แมนค่ะ แมนค่ะ ค่ะ
FC น้องใบปอหลายขนาด
ค่ะ
โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยไปฮอดเมืองนอกเมืองหน้า
โอ้
บ้านหินเหล็กไฟนี่ก็มี FC ใบปอในน้อยนั่นในน้อยคอรอแกแลก็เป็น FC เอ้ยใบปอ
นั่นบอ อันนอนอยู่มันบอ FC ใครบอ
มันบ่ยอมนอนมันถาเบิ่งเอ้ยใบปอ
ไป FC เลยไปบอเด้ ขอเงินน้ำแม่มาตีเปื่อยเดี๋ยวนี้ จะปักจะปัก
โอ้ว่าขี่ไล่อีหลีเว้ย
รอเงินเด็กหน่อย รอเงินเด็กหน่อยรอเงินเด็กหน่อย
ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณหลายๆอยู่น้ำกันเป็นบอ่
บ่ฮอดตีสองบ่ให้เมื่ออยู่น้ำกัน แม น
อย่ารอแหล่เด้อเพิ่นมาอยู่ถาวรบ่สิไล่หนีเด้อล่ะ
อยู่น้ำกันนี่ล่ะนะคะ
แม่ตกงานอยู่โควิดอยู่สิมาอยู่เพชรโควิดน้ำเมแพ้วๆสิไว้
โอเคนะคะขอบคุณมากมายสำหรับน้องใบปอรัตยาเสียงปรบมือสวัสดีครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณได้ค่อยเสียงเด้อ
นั่นนั่นนั่น ต่อยมือกองมันยังหนาวอยู่เดี๋ยวนี้
มีเมียละไปนี่
โสดบ่สุคน
จักแล้วนอกกะอยากก็ถ้ากะอยากกินกันในวงคือกัน
เฮ้ยกูว่าแล้วมันสิกัดกูบัด
ตอนนี้เราก็กำลังเขาจะกำลังเตรียมตัวแต่ว่าเรากับเจจังหนาจิบ หนาวอยู่บ่ สั่นแล้วเจจังสั่นแล้ว
เป็นปีศาจเป็นไว
ฮะ ไม่ใช่โฮเตล่าเหรอ
แม่เลยกิน
แต่ก่อนได้เตยล่ามันบ่
ลูก
อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ลูกไส้
อันนี้ก็เขาจะกำลังแต่งตัวล่ำเลืองนะคะทุกคน
สอนกับพ่อเอาพี่น้อง
ความหนาว แต่เขาบอกว่าจะได้ขึ้นบอเพราะว่าคนมันกระไรนะคะ เราก็ต้องรอดู
เปลี่ยนคุณลูก
อีกต่อไปนะคะ
ลูกมีเวียดนาม
โอ้ย
เขาเองก็มาซุ่มเขาเรียก
เราอุ๊ย
เจอกับลูกของ
นี่แหละถ่ายคลิป
เขาถามกันถามกันลูก
โอเคค่ะลูกพี่ไปแล้วค่ะโอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็แต่งตัว ทาฟอนเสริมนะคะทาฟอนอันตอนเพิ่นล่ำนะคะ ตอนนี้กำลังล่ำเรื่องค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตัวเล็กก็อยู่หลังเวทีนะคะปูเพิ่นกับอยู่หน้าเวทีนะคะว่ามันหนาว ตอนนี้น้ำมูกเริ่มไหลแล้ว อากาศเริ่มจะพอดีนะคะก็เลยมานั่งตุ่มผ้าห่มอยู่หลังเวทีนะคะ ฝาก FC ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็กนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่าฝากกดข่าวโฆษณาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กด้วยนะคะเสด็จพี่เร็วๆนะพี่น้องเนาะ ตัวเล็กก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะว่าเปิดคลิปตัวเล็กประยกมือไหว้เพราะตัวเล็กถืออันน้ำอยู่นะคะ ก็เลยประยกมือไหว้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ตัวเล็กก็อยู่หลังเวทีนะคะ
แม่จ๋า
เพิ่นกำลังไลฟ์สดนะคะ
น้องเบิ่งให้เบิ่งงาน
ไลฟ์สดเรื่องรับเรื่องต่อกรวันนี้ก็มีคุณพ่อสาธิตพี่ใบปอนะคะ มาร่วมเป็นแขกรับเชิญนะคะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวตัวเล็กพาไปเบิ่งด้านหลังเวทีนะคะตอนนี้เราก็ แต่เรียบร้อยแล้วโปะว่าโปะว่าแบตจะเบอร์หนาต้องฝ่าไทย อันนี้คือ โปะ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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะน้องกิฟนะคะฝากติดตามช่องน้องกิฟฟันกิฟ channel ด้วยนะคะ
โอ้ยมันคือเปียกวะ
อ๋อบ
บอสัตว์คือเปียกกูได้อาบน้ำ
โอ๊ยต้าจะทำ
โอ้ยอันนี้คือทีมฟอยเสิร์ฟนะคะ อันนี้คือ ไม่เป็นไรก็จะขยันกล่องข่อยแล้วเขาคอยมาหมุนกล่อง อันนี้คือเฮ้า
จะต้องหันหน้าทางนี้ไฟยืมสิ
โป้อีกเลยได้แบบนี้ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ แบบหนาว ตอนนี้เริ่มเป็นวันแล้วจ้าไปแล้ว3 รอบนะคะ โอเคค่ะพอสิบากวนว่าอีกได้เขาด่าใหม่ได้แบบนี้ว่าหมุนกล้องเยอะจังอีกแล้วคอยประเดี๋ยวหมุนด้วยพี่น้อง
หาเครื่องป้อกไงก่อน
ไอ้กิฟเป็นผู้หมุน โอเคค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะพาดูบรรยากาศนะคะ อิตากำลังเปลี่ยนชุดพี่น้อง โอเคจะขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ นี่เป็นเบื้องหลังนะคะ บรรยากาศ การจบไลฟ์สดนะคะทุกคนกระสิสะรวดสะรวยจังหน่อยนี่น้องเอมี่นะคะ น้องเอมี่นะคะนั่งกับตัวเล็กเลยเฮ้ย อันนี้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะผู้จัดมูดีดีมือที่เรารู้เรื่องบ้างมือนี่ โอ๊ย
กล่องกับกล่อง
กับกล้อง ก็ไปใส่
เหล่าเวียงมันเป็นเหล่าที่เป็นอย่างวะ พี่แต่คน เฮ้อ
ไปแกล้งน้อง
กับกล้องเราบอก
ฮะ
เก็บตา เฮ้อ
ยังไง
ไปฉันออฟฟิศนะ
โอเคค่ะ
เก็บตาไหม เชื่อ
เก็บเลย
ยี่น่ะเก็บว้า
คันเราไม่มาเก็บของใส่เขามือนี้ว่าเราจะแท้
เก็บเลย
เก็บเก็บไปพอเก็บ
ดีเลยอ่ะ
พี่น้องพี่น้องอันนี้คือ
บึ้ม
อันนี้คือ อันนี้คือตัวก่อกวนโมอันนี้เป็นตัวก่อกวน
มันเป็นกลุ่มเดียวกันอันนี้คือห้องแต่งตัวส่วนตัว
โอ้โหจะตัวเส้นโต
ว้า โอ้ไหนบอกเอา ถึง
เพื่อนที่รักที่รักโปที่รักโป
ว้า กวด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  บึ้ม
อีกกินเลยอีกกินเลยกินหน่อยได้กินหน่อยได้
แล้ววิ่งเลยกิน
ลบเรื่องกันวะ
เฮ้อ เอาไปวิ่งใส่คนอย่างอีนี่
ที่รักโปที่รัก
พี่น้องขานี่ใส่พอดี
เดี๋ยวที่ใส่พอดี
เก็บ
เก็บได้แล้วหาดิ
ปับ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  บึ้ม
เอาไว้นี่นี่นี่
เฮ้อ
มันเหมือนแล้ว
ยังครับไม่มาหาบอกครับ
เก็บ
ที่รักโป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 
โอ้ มีบอดี้อยู่ เก็บเลย
หมดแล้วงานทั้งมือนี่
มาแล้วงานแท้
อันนั้น คลิปหันมาเป็นคนดีพี่น้องคลิปนี้เป็นคนอยู่สวย
บอ มันมีแต่ผีบาเนี่ย ผีบา
โดยเฉพาะเจ้าอ่ะ
ผีบาบอ ยืนคำเป็นเก็บไหม
เขาบ้าจีเจ้าเลยมาไปกดเข้าก
วนแท้
เจ้าเลยมาไปกดเข้า
บอมันมวนดิ
มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วข้างหลัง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 
บอมันทีแรกมันก็เศร้าไหม แต่ว่าถ้ามีเขาน่ะ มันก็ม้วนนะ
เอาไว้
ยังพอ
โอ้ปล่อยถือปล่อยถือ
พี่บอกก็เป็นคนแบบนี้แหละ
อันนี้นะคะอันนี้น้องกิฟนะคะกิฟบาจี พอแค่ ไอ้ปิ้นกวดจนเลยนะจี อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศ อันนี้นักดนตรีนี่พี่น้องมือกลองอยู่พี่น้องมือกลอง นี่เป็นไหนสวัสดีครับ อันนี้พี่มิกนะคะ วันนี้พี่รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นแอดมิน2 วันแล้ว
แอดมินตอบเป็นตาเปียกตาแฉะ
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
เยีย โดยตรงค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นการเลิกงานแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเลิกแล้วนะคะเดี๋ยวตัวเล็กจะ ไปออฟฟิศ พอเป็นชวนไปออฟฟิศนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศข้างหน้านะคะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าน้องกำลังเก็บของนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเป็นเพชรโควิดซีซั่น2รอบที่2นะคะทุกคน EP 2ก็ว่าเป็นได้นะคะผู้ใดที่เบื้องไลฟ์สดกันอาจจะรู้นะคะว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์นะคะทุกคนเรามีเซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์นะคะ วันนี้ค่ะน้องเพื่อนจิแกงขอให้พี่น้องอันนี้นะคะ วันนี้ก็คือ เสร็จแล้วไอ้น้องตาลนะคะทุกคนน้องตาลผู้อยู่เบื้องหลังของการไลฟ์สดนะคะแล้วก็เป็นแอดมินจกป่า
ไปปะเนี่ย
ไปครับ
ถ้าไม่เห็นหน้านี่เสียมารยาทมากเลยนะบอก
โอ้ยโอเคอุ้ยผู้ใหญ่บ้านชอบดีว่าไปบ่ได้นะคะ ล่าสุด นี่นะคะจะเป็นทีมงานของเรานะคะทุกคนนี่นะคะ บ้านเรียน ไอ้น้องแสงดาวนะคะ
สวัสดีค่ะ
บริแบบเลยจ้า
อ้าว ไม่อยากแอบแบลบ้าง
อึขึมอยู่ อันนี้คือน้องดาวนะคะเออแจ้งแหละวันนี้อ๋อแต่ว่าสมมุตินะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องอายุสมัยน้ำหนาถามว่าขอยไปไหนจุ๊บ
มึงหนาเอ้ยเฮ้ย เล็กๆมึงสาวกับ
ว้าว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  อันนี้บรรยากาศหลังเวทีนะคะทุกคนขออภัยในความที่ต้องสรวนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ของ
อาบน้ำบ่
บุของเราตีไม่คนถอดเสื้อป่ะ
จ้า
ไม่ตกใจเบิร์ดอันนี้ก็ห้องนักดนตรีนะคะเวลาดนตรีมาเด่นกับเพื่อนกับจิ๊บมาเล่นนี่นะคะ2 มือนะคะ2 คืนพอไปสิกลับบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนักดนตรีอีกห้องหนึ่งนะคะ เพื่อนกับจิ๊บมาพักอยู่นี่นะคะทุกคน เอาของตามกัน โอเคค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะแล้วยังวันนี้เอา <laughs> ประกาศแต่งตัวอีหลาเลย <laughs> เลิศ คือเขี้ยวแต่การแต่งตัว แต่ก็หนาวอยู่หนาวจะไปซิแต่กล่องเธอก็แจกกล่องฉันอยู่โอเคค่ะ อันนี้ช่องของวิตี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้วิตี้ด้วยค่ะทุกคน น้องกับพาถ่ายคลิป
เอาถ้าผิดกับเขากล้องมาเนี้ย
แมนค่ะอันนี้น้องบิวตี้นะคะช่องบิวตี้อะไรคะ
น้องบิวตี้สาวทั้งตัวพอนะคะ
เอออย่าลืมพี่น้องนะคะไปติดตามน้องกันด้วยค่ะทุกคนฝากไปติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ โอเคค่ะตัวเด็กสิปิดคลิปแล้วเพราะว่าตัวเด็กเดี๋ยวไปทำธุระนะคะจะไปพอตอนเพื่อนจะนอนแล้วเพื่อนจะพักผ่อนนะคะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะคะ ก็หัว
กูเมียแล้วกูเตียนมากูโต
บุ้ยว่ามาตากันเด้อมาเต็ดกันเว้ยคือกันเด้อ
ถังลม100 ลิตรกูได้นี่
เพื่อจะพักผ่อนแล้วนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะหากผิดพลาดประการใดตัวเล็กก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเว้าซ่าแน่เว้าเร็วแน่ตามสเต็ปนะคะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย